ที่ดินสปกที่ดินมทบห้าสามารถตัดไม้เผาถ่านขายได้หรือเปล่านะครับอ่ะครับพอดีมีเพื่อนๆถามมานะครับประเด็นนี้นะครับผมไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะครับเพื่อนๆว่านะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับตัดไม้ในที่ดินสปกนะครับหรือว่านะครับที่ดินมทบห้าเนี่ยนะครับสามารถที่จะตัดไม้เนี่ยมาเผาถ่านใช้หรือว่าเผาถ่านขายได้หรือเปล่านะครับอ่านะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเช่นกันนะครับนอกจากการครอบครองถ่านหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเนี่ยประเด็นนี้ก็น่าสนใจที่ ชาวบ้านนะครับหรือว่าเกษตรกรเนี่ยนะครับ ควรที่จะมีความรู้เรื่องนี้ไว้นะครับจะได้ป้องกันนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับอ่านะครับทำงานเหนื่อยแทบตายแต่ต้องมาจ่ายต้องมาเสียค่าปรับให้กับหน่วยงานรัฐด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยผมว่าเสียดายนะครับเสียดายเงินเสียดายทองนะครับเสียดายกำลังกายกำลังใจนะครับที่เราทำงานไปนะครับอ่ะที่ดินสปกนะครับเราสามารถนะครับตัด ไม้ นะครับในที่ดิน สปกที่เรา ครอบครองกรรมสิทธิ์อยู่นะครับ สามารถตัดไม้เผาถ่านได้ในกรณีที่เรานะครับเผาเพื่อเป็นเชื้อเพลิงหุงต้มในครัวเรือนไม่ต้องขออนุญาตใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถตัดแล้วก็มาเผาได้เลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัดในเชิงพาณิชย์ นะครับถ้าเป็นไม้ที่เราปลูกเองอย่างเช่นยูคา นะครับ หรือไม้อะไรก็ได้นะครับที่เราปลูกมันขึ้นมาในที่ดินสปกหรือว่าที่ดินมทบห้าเราสามารถตัดแล้วก็แปรรูป นะครับเป็นถ่านเพื่อใช้และจำหน่ายได้เลย นะครับคือเราต้องมีเขาเรียกว่าหลักฐานนะครับการปลูกอะนะครับว่าเนี่ยนะครับที่ดินดั้งเดิมมีต้นอะไรอยู่บ้างแต่เราไม่สามารถตัดไม้ เดิมที่อยู่ในที่ดินผืนนั้นอย่างเช่น นะครับที่ดินสปกผืนนี้มีไม้สักทองอยู่นะครับโตมากเลยไม่สามารถตัดได้ นะครับแต่เราสามารถลิดกิ่งก้านของเขาเนี่ยนะครับแต่งกิ่งแต่งทรงเนี่ยแล้วก็เอากิ่งก้านของเขาเนี่ยมาเผาถ่านเนี่ยใช้หรือว่าจำหน่ายได้ครับ อ่ะนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเกษตรกรต้องการที่จะตัดนะครับเพื่อที่จะมาทำเป็นเชิงพาณิชย์ ตัดเผาถ่านขายนะแปรรูปขายเนี่ย เราอาจจะต้องไปขออนุญาตหน่วยงานเบื้องต้นก่อนนะครับคือ อาจจะไม่ได้เชิงคำว่าขออนุญาตหรอกครับคือไปแจ้งเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ว่าเนี่ยเรากำลังจะตัดไม้ต้นนี้นะครับเพื่อที่จะแปรรูปทำบ้านหรือว่าเพื่อที่จะมาผลิตเป็นถ่านใช้เองหรือว่าขายนะครับ แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ นะครับถ้าเราไม่มั่นใจนะครับแต่ผมหาข้อมูล พื้นฐานเบื้องต้นมาแล้วนะครับคือถ้าเป็นไม้ที่เราปลูกเองในที่ดินสปก.นะครับในที่ดินมทบห้า นะครับไม่ต้องขออนุญาตเผาถ่านนะครับก็คือไม่ได้เกี่ยวก็คือไม่ใช่ไม้ห่วงห้ามอ่านะครับไม่ใช่ป่าสงวนนะครับก็สามารถทำได้ตัดแปรรูปได้นะครับแล้วก็สามารถครอบครองได้มากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบกิโลครับเพราะว่าเป็นป่าเป็นไม้นะครับที่เราปลูกขึ้นมาเองครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับพรบนะครับกรมป่าไม้นะครับสามารถที่จะให้เราปลูกไม้ป่าไม้พยุงนะครับมะค่าตะแบกยางนา นะครับในที่ดินมทบห้าในที่ดินที่เป็นสปก.และสามารถตัดแปรรูปขายได้ครับก็คือเราต้องเก็บหลักฐานไว้นะครับถ่ายรูปไว้อ่านะครับตอนที่เราไปขอพันไม้ นะครับหรือว่าตอนที่เราซื้อเราอาจจะเก็บหลักฐานพวกนี้ไว้นะครับว่าเป็นไม้นะครับเป็นต้นไม้ที่เราปลูกขึ้นมานะครับก็ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆเกษตรกรสามารถทำได้เลยสามารถปลูกได้เลยครับปลูกเองตัดเองแปรรูปเองนะครับเผาถ่านเองทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตหน่วยงานรัฐครับอ่านะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชัดเจนตามวิถีพอเพียงด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ